老师好，我叫สุดารัตน์ เพียรโคตร 小名叫ตะวัน，中文叫张日梅。我的家在李福，现在我住在红金府。สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวสุดารัตน์ เพียรโคตรนะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนนะคะ สายศิลป์ภาษาจีนนะคะ ดิฉันนะคะมีพี่น้องร่วมกัน 3 คนค่ะ ซึ่งดิฉันเป็นคนที่ 2 นะคะ ดิฉันนะคะเป็นผู้พิการประเภทที่ 1 ค่ะ ซึ่งก็คือพิการบกพร่องทางการมองเห็น พ่อแม่ของดิฉันนะคะ ประกอบอาชีพเกษตรกรนะคะ ค่ะเหตุผลที่ดิฉันอยากเข้าศึกษาต่อในแม่ฟ้าหลวง แล้วก็ในสาขาการสอนภาษาจีนนะคะ มันเป็นความฝันของดิฉันตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ว่าดิฉันอยากเป็นคุณครู ดิฉันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆค่ะว่าดิฉันต้องเป็นคุณครู เพราะว่าคุณครูมีอาชีพที่มั่นคง แล้วก็ดิฉันนะคะมีพี่ๆที่เขาเคยเรียนแม่ฟ้าหลวงมาก่อนค่ะ พี่อ้อม พี่เอก อย่างครูพี่อ้อมอะค่ะ เป็นครูตาบอดที่สอนภาษาจีนคนเดียวในประเทศไทยตอนนี้ค่ะ จึงทำให้ดิฉันอยากเรียนต่อในสายสาขานี้ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากพี่ๆ แล้วก็คุณครูคณะอาจารย์ช่วยพิจารณาดิฉันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ 谢谢大家。